คุณพ่อว่า เออ
อืม งวดที่ผ่านมาเต็มเต็ม เขาเต็มเต็มครับพี่ครับผม นับเงินเป๊ะๆใส่กระเป๋า สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางของพ่อโง้นครับ เอฟ ซี ครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เมื่อนี้พ่อโง้นเพิ่นสิเขียนให้ตัวใดเนาะครับเนาะพอดีมาแต่เช้าครับ เอฟ ซี ครับผมย่านเพิ่น บ่ทันเพิ่นอีกยามเว้นมาเพิ่นก็ไปหาเกี่ยวหญ้าให้งัวเพิ่น บ้านเพิ่นก็มีงัวเต็มคอกครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเอา ก่อนที่เขาไปชมคลิปของพ่อโง้นนะครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่อง เป็นสื่อกลางเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม ส่วนแนวทางพ่อโง้นสิเขียนให้ตัวใดเนาะครับเนาะบ่ได้เว้าได้จากันนี่ครับ เอฟ ซี ครับ บางทีก็ฮู้แต่ว่าเพิ่นเป็นเนาะเพิ่นก็ ทำท่าทำทางว่าไป ผีภูมิหน้าเพิ่นมาบอกนะครับเนาะส่วนเลขที่ว่าเพิ่นไป นั่งถ้ำเอาหันมีบ่ นะครับ เอฟ ซี ครับผมแต่ส่วนหลายเลขผีหน้าเพิ่นบอกแม่นครับ เอฟ ซี ครับผม เขาแทบทุกงวดแต่ว่าไปนั่งถ้ำอ่อนกับเขาแน่บ่เขาแน่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพ่อโง้นเซียนใบ้นะครับเนาะ สิเขียนให้ตัวใดมื้อนี้ไปฟังพร้อมๆกันครับอยู่ที่ผมงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ นะครับเนาะ พ่อโง้นเพิ่นก็ จัดเตรียมเอียงอยู่ของเพิ่นอยู่แหละครับอยู่ที่ผม เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่แหละนะครับเนาะถ้าเพิ่นแล้วก็ออกมาก็ สิได้เว้า สิได้เบิ่งไปนะครับเนาะ เตรียมสมุดเป็นปากกาดินสอรถ แต่ก่อนนี่เพิ่นเขียนใส่ดินนะครับ กวดขี้ดินต้วนต้นออกเขียนใส่ดินให้เลยครับ เดี๋ยวนี้ก็เลยว่ามันเขียนใส่ดินมันก็นั่นนะครับเนาะก็ให้เพิ่น เอาปากกาเขียนใส่กระดาษให้นะครับ เอฟ ซี ครับผม เอาไปฟังไปเบิ่งพ่อโง้นนะครับเด้อว่าเพิ่นสิเขียนให้ตัวใดครับผม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผีหน้าสิมาบอกตัวใดครับ เอฟ ซี ครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับผม มาหอดมาถึงแล้วกำลังเสร็จธุระพอดีออกมานะ หนาวปะ เออ หนาวโอ้หนาวว่าสั่นครับ เอฟ ซี ครับผม หนาวหนาวหนาว เออ โอ้ โอ้ โอ้ครับอยู่ที่ครับผมอืม เออเธอตรงๆว่าท่านว่า โอ้บ่ได้ซื้อว่าท่าน ศูนย์เออโอ้แปด หก สามโอ
แปดหกสาม้
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
เออ โอ้เลขพุ่มหน้าเขา
โอ้ เออโอ้เลขเลขอันขึ้นถ้ำออกบ่บ่แม่นว่าท่านว่า
เออเลขซักบ่พัน
เออบ่พันเออ
เออเลขฝันเอา
เออเลขฝันเอาเออ
โอ
นอ้นฝันเอาเด้อครับเด้อพี่ครับผม
โอ้ แปด
สองแปด เออฝันสองแปด เออ เออ สองหนึ่ง
โอ้ยตกถงอีกแล้ว
โอ้นับเงินเป๊ะเป๊ะโอ้
โอ้สองหนึ่งเอาอีกแล้ว
เออสองหนึ่งนับเงินเป๊ะเป๊ะเออ
เออ ปาดโอ้ ปา
โอ
ด้เต็มกระเป๋าอีกแล้วพี่น้อง
เออกูน่ะนับเงินเป๊ะเป๊ะเต็มกระเป๋าเลยครับเอซี่ครับผม
เออ ปาดโทษปาดโทษ ว่าธรรมดาตัวนี้
เออ
ใส่ถุงอีกแล้ว
เออ เออโอ้เลขเลขสักประพานครับเลย
เลขซัก เลขซักว่าพลาดว่าสัตว์เนี่ยโอ
เออ้
ย
เออ
บัดได้แค่สูตรเลขฝันบ่ได้
เออสู่เลขฝันบ่ได้ผีหน้ามาบอกแน่นอนกว่า
อ่า ได้เงินเข้ากระเป๋าสูงกว่าพี่น้อง
เออ โอ้ฮะ
เออ
โอ
เออ้
นับเงินเป๊ะเป๊ะ
เออ นี่
เออเลขฝันเอาดิแม่นกว่าว่าท่านว่าเออเออ
เออ
เออ
โอ
สองหนึ่งเต็มเต็ม้เลยพูดน่ะบู๊
ตกถุงเลยเลยเต็มกระเป๋าอันเนี้ย
ยพูดน่ะ เออโอ้
ปาดโท
นับเงินเป๊ะๆเอา เออ ปีใหม่ปีใหม่เออ
อ่า
งวดวันที่สองปีใหม่นี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปากกาเขียน้ให้
โอ ตัวเดียว
อืมเดี๋ยวปากกาเขียนให้
ปาดโทษปาดโทษพี่น้องได้แล้ว ปาดสองหนึ่งกับ อัน เอาเงินเขาทุกเสียอีกแล้วพี่น้อง
เป๊ะเป๊ะอีกแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
เขีย้นก่อนเขียนก่อน
เอา เลขฝันพี่น้องเลขฝันเพิ่นเด้อเนาะมาติดตามรับชมรับฟังน้ำกันสำหรับพ่อโง้นเนาะ
ไว้ขาแป๊บหนึ่งกำลังเขียนให้เพื่อนอยู่ครับ
อ่า
เอฟ ซีครับ
อ่า ว่าโธ่ เอาเพิ่นใจโชคอ่าปีใหม่พี่น้องนะปีใหม่เนาะวันที่สองมกราคมนี่เป็นไง โอ้หนาวแล้วพ่อ เออหนาวหนาวมื้อนี้หนาวมาแต่เช้าดิพี่น้องมาสวยบ่อยู่ เนาะ พ่อคนไปหาอยู่หากินที่กันไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไป เกือบเป็นบ่ทันที่กันนี่ก็ได้โอ้ อ่ะ
เอา
เป็นไง
เออ
วันที่สองครับ
เออ
อ่า
วันที่สองมกราคม
ฮะ
วันที่สามสิบโบแมนวันที่สอง
อ่ะ
ปีใหม่พอดี
โอ้อืม
อืมเอาเบิ่งครับพร้อมๆกันอืมโอ้
อืม โอ้ อืม
เออเออ
เอา
สองศูนย์
หึเออนอนฝัน
อืมโอ้นอนฝันอันนี้เลขผีหน้าบอกฝันฝันได้เออเออส่วนตัวสองหกอืม้
เออ โอ
โอ้
ฝันฝันฮะยังไงอ่ะ
สามหนึ่งวงกลมเลยอ่าสองหกกับสองหนึ่งกับสองศูนย์อู้
โอ้ เออ
โอ้โอ้กลับไปกลับมาพร้อมมาสั่นว่า
เออ
อืมเออ
เออ
โอ้กลับให้พร้อม
อืม
เออโอ้บ่ต้องกลับสามหนึ่งเออสามหนึ่งบ่ต้องกลับเออ
เออ อ่ะ
สามตัวสามตัว
สามตัวพร้อม
สามตัวพร้อม
โอ้ปัดโทษ
เออเออเออ
เออ
แปดสองห้า
โอ้
อืมสองสามสามโอ้เออ
เออ
มีสองหางสามตัว
อืมโอ้
เนี่ย
อ่ะ
แต่ว่าเน้นเน้นสองตัว
อ่ะ
เน้นสองตัวสามตัวเออสามตัวแปดสองห้าตัว
อ่ะ
กับสองสามสามมาสั่นโอ้
อื
พร้อมพร้อมเพียงกับ เอฟซี
ม
ครับผมเนี่ยเอาซื้อกันบ่รู้เรื่องเข้ากันเอาเขียนเอารถนะครับ
ไอ้
เออ
แต่เพิ่นฝันจังไดบ่รู้เด้พี่น้อง
โอ้ เออคำว่าปีใหม่นี่ว่าจังไหนล่ะคือ
อ่า เออ
เออคำว่าปีใหม่เออเออโอ้เออเอออืมเอาเออเออ
<laughs> อ่ะ
เออ
<laughs> เอออืม
โอ
โอ้
ตัวนี้ก็สั่นว่า
้
แมนอีดีครับพี่ครับผม
โอ้
เอาจับไว้ อ่ะ
เอาพี่น้องเนาะ
วงกลมให้แล้ว
ฝันจังไดไม่รู้แต่ว่าเพิ่นได้มาแต่สั่นละพี่น้องเนาะเพราะว่าสื่อสารกันว่า
เออ เออ แมนเพราะว่าเฮาสิเล่าความฝันกับบ่รู้เนาะครับเนาะต้องได้
อันนั้น เออ อืม
เอ่อ อัน
เออ
เออเออ เออ
เออ
โอ้งวดที่แล้ว
ประมาณ
อืมได้เต็มเต็มนับเงินเป๊ะๆเออ
สองหนึ่ง
โอ้
เออ สองหนึ่ง
โอ้
ได้แขนขนาดเลย
เป๊ะๆได้สองหนึ่งได้กักได้แขนว่าสันว่า
เออ
โค้งสุดท้ายมือสุดท้ายเห็นในเฮาสิพ่อเพิ่นจังเสียง
อืม เออ พอแล้วตอนนี้ก็ยัง
เออ
เนาะ
เออคนเพิ่นได้แต่มือสุดท้ายได้ผีนะผีมาย่ำให้ไหม อืม
เอาสามตัวแปดสองหาพี่น้อง
เออ เออ
เนาะ
เออ
แล้วก็สองศูนย์สองหกสามหนึ่ง
อืม แมน ครับผมแต่ว่าตัวนี้เน้นคือศูนย์สองศูนย์กับสองหก
อ่ะ
อ่าสามหนึ่งตัวกันว่าสันว่า
อืม
อ่าศูนย์สองตัวกลับหกสองตัวกลับสามตัวแปดสองห้าตัวเดียว
โอ้
นะครับ เอฟ ซี ครับของพ่อโง้นนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อ้าวโศกมันลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ
โอ้ อ่ะเป็นไง
เอา
เอาเด้อพี่น้องเด้อตามนั่นครับผมเนาะ
ครับผมอืม
ว่าเพิ่นก็
อ่า
ให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ
ครับผมอ่ะ
คนที่ถือตลอดเลยพี่น้อง
แมนเออเออ
เนาะ อืม
เออ
อ่าวันที่สอง
เออ
เอออ่า
เออ เออ
เออเอาสองสามสามเป็นตัวกันตัวร่องแล้วพี่น้อง
ครับผม เออ เอา
เนาะ
อันนี้คือลายมือเพิ่นล้วนๆนะครับ
เออ
บ่ต้องได้เขียนยากเนาะครับเนาะ ครับผมก็
อืมอืม
ว่าโศกมันลำด้วยเศรษฐี เอา
ไปเลยที่ นับเงินเป๊ะๆสงวดแต่ว่าพ่อไหม
เออ เออ
ฮะเดี๋ยวเลย ที่ตั้งงานแท้
เออ ได้ทุกงวดอรวด
เออ
เอา
เออ
ครับผมเอาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
เออ
เมืองท่านบ่ล่ะครับพี่ครับผม
<laughs> เออ
ตั้งกล้องตั้งกันทีมงานกันหมุนกล้องน้ำตลอด
ตัว เออ <laughs> อย่าว่าตาไล่เด้อเตี้ย เอาพี่น้องโอ
ครับผม
้ยเอาตามนั่นละ
ครับผมสุข
นะเดี๋ยวจังไหนเขียนให้ไม่หรอกพี่น้อง
ครับผมเอาโศกมาลำด้วยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อใส่ปีใหม่ครับผม
อืม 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 โอ้ข้อมูลครับผมเนาะ
ครับ เอฟ ซีครับผมอันนี้คือยังชัดเจนนะครับเนาะเมื่อกี้นี่พอพงนเพิ่นอ่า เอา ลมพัดครับอีซีครับผม เอาชัดเจนดีครับ เอฟ ซี ครับผมสองศูนย์สองหกนะครับเรากลับไปกลับมาด้วยครับเด้อแปดสองห้าสามตัวครับ งวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม โศกมาลำด้วยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ